ต้อนรับสู่บทความรีวิวรถยนต์สำหรับช่อง Road Test ของคุณวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถ เอส ยู วี รุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่จับตามองมากที่สุดรุ่นหนึ่งของปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก รถที่ถูกพัฒนาให้มีความแข็งแกร่งแบบ Land Cruiser ดั้งเดิมแต่ถูกปลดขนาดให้กระทัดรัดขึ้นคล่องตัวขึ้น และตอบโจทย์ผู้ใช้ในเมืองมากขึ้น โดยยังคงความดุดันแข็งแรงและสไตล์การออกแบบที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของตระกูล Land Cruiser อย่างครบถ้วน Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบบนแนวคิด Compact Adventure Luxury ที่หมายถึงรถอเนกประสงค์ที่สามารถใช้งานได้ดีทั้งในเมืองและนอกเมือง มีดีไซน์ล้ำสมัยความหรูหราที่รู้สึกได้ตั้งแต่แรกเห็น และความสามารถในการลุยเส้นทางทุกรูปแบบในระดับที่คุณคาดหวังจากแบรนด์ Toyota การเปิดตัวรุ่นนี้ถือเป็นการเติมเต็มตลาด เอส ยู วี ขนาดเล็กด้วยเสน่ห์ใหม่ที่น่าสนใจ เพราะคนจำนวนมากต้องการรถที่ขนาดไม่ใหญ่จนเกินไป แต่ให้ภาพลักษณ์และความรู้สึกมั่นคงแบบ Land Cruiser รุ่นใหญ่ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่สวยงามทันสมัยผสมผสานกับสไตล์ดุดันแบบออฟโรด ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์คมเข้มตัดเส้นกระจังหน้าที่ออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแรง เด่นชัดและสะท้อนตัวตนของรถลุยยุคใหม่ ตัวถังถูกเน้นให้เป็นทรงเหลี่ยมเล็กน้อยเพื่อให้ดูบึกบึน มีเส้นสายที่ตัดกันอย่างลงตัวสร้างความรู้สึกทรงพลังตั้งแต่แรกมอง กระจกมองข้างทรงแอโรไดนามิกช่วยลดแรงลมและเพิ่มความเงียบในการขับขี่ ร่วมกับล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ดูหรูหราและแข็งแรงในเวลาเดียวกัน ด้านหลังของรถมีไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่ให้ลุคทันสมัยการจัดวางแต่ละองค์ประกอบทำให้รถดูมีมิติและดูหรูขึ้นไม่น้อย บัมเปอร์หลังเพิ่มความหนาให้ความรู้สึกมั่นคงเมื่อใช้งานในเส้นทางสมบุกสมบัน แม้จะเป็นรุ่นมินิแต่ความรู้สึกแบบ Land Cruiser ยังอยู่ครบถ้วนทั้งในความสูงของตัวรถช่วงล่างที่ยกกำลังดีและขนาดตัวถังที่ไม่เล็กจนเกินไปทำให้ภาพรวมภายนอกถือว่าโดดเด่นสะดุดตาไม่แพ้ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมรุ่นอื่นในตลาด เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายใน Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก จะพบกับความหรูหราและความกว้างขวางเหนือความคาดหมายสำหรับรถขนาดเล็ก คอนโซลหน้าออกแบบทันสมัยด้วยเส้นสายแนวตรงและวัสดุระดับพรีเมียม เบาะหนังคุณภาพสูงให้ความนุ่มสบาย รองรับสรีระทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ระบบไฟ ambient light สามารถปรับสีตามความต้องการเพิ่มบรรยากาศภายในรถให้เป็นแบบโมเดิร์นและหรูหราขึ้นมาก หน้าจอระบบความบันเทิงแบบทัชสกรีนขนาดใหญ่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือ Android Auto อีกทั้งยังมีระบบนำทางอัจฉริยะที่ทำงานรวดเร็วและใช้งานง่าย แผงหน้าปัดเป็นแบบ Full Digital ให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์การใช้น้ำมันการทำงานของระบบต่างๆ รวมถึงโหมดการขับขี่แบบต่างๆ ที่ผู้ขับสามารถเลือกได้ตามสถานการณ์ พื้นที่โดยสารด้านหลังถือว่าให้ความสบายไม่น้อย เบาะหลังปรับเอนได้เล็กน้อยเพื่อเพิ่มความผ่อนคลาย มีช่องแอร์แยกและพอร์ตชาร์จหลายตำแหน่งเพื่อตอบโจทย์การใช้งานยุคใหม่ พื้นที่เก็บของท้ายรถกว้างพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเดินทางท่องเที่ยว ช้อปปิ้ง หรือบรรทุกสัมภาระเป็นครั้งคราว หากต้องการพื้นที่เพิ่มก็สามารถพับเบาะหลังเพื่อขยายพื้นที่ได้อย่างง่ายดาย ระบบความปลอดภัยของ Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดทั้งระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเตือนรถออกนอกเลนพร้อมช่วยประคองพวงมาลัย ระบบตรวจจับคนเดินถนนและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับทั้งในเมืองและนอกเมือง ในด้านสมรรถนะ Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ที่เน้นทั้งประสิทธิภาพและประหยัดน้ำมัน มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบและไฮบริดระบบใหม่ ช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลบนถนนปกติ แต่ยังแข็งแรงพอสำหรับเส้นทางออฟโรดเบาๆ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบอัตโนมัติช่วยให้ขับผ่านทางที่ลื่นหรือขรุขระได้ง่ายขึ้น ทำให้รถรุ่นนี้เหมาะกับคนที่ต้องการรถอเนกประสงค์ครบทุกด้านในคันเดียว ปิดท้ายด้วยเรื่องราคา Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวในราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านสองแสน บาทถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับคุณภาพ วัสดุอุปกรณ์และภาพลักษณ์ของแบรนด์ Land Cruiser ที่หลายคนใฝ่ฝันอยากครอบครอง Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก จึงเป็นรถที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความหรู ความลุย และความคุ้มค่าในคันเดียว เป็นตัวเลือกที่ลงตัวสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และการเดินทางไกลอย่างสะดวกสบาย หากคุณชอบรถที่ดูพรีเมียมขับสนุก และมีเอกลักษณ์แบบ Land Cruiser นี่คือรถที่คุณไม่ควรมองข้าม